สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการสอนกรอกข้อมูลแบบสำรวจข้อมูลแผนที่การเยี่ยมบ้านนะครับหนึ่งในงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับเพื่อที่คุณครูที่ปรึกษาจะได้มีฐานข้อมูลในเรื่องของแผนที่การเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ในอันดับแรกครับคุณครูที่ปรึกษาจะเป็นผู้ส่งลิงก์นะครับแบบสอบถามออนไลน์นี้ ให้กับนักเรียนในรายกลุ่มนะครับประจำชั้นของทุกคนนะครับ เมื่อนักเรียนพบลิงก์นะครับให้นักเรียนกดไปที่ลิงก์ตัวนั้นครับนักเรียนก็จะได้แบบสำรวจออนไลน์ดังภาพที่อยู่บนจอตอนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้นักเรียนกรอกข้อมูลแผนที่การเยี่ยมบ้านให้ถูกต้องและครบถ้วนครับตามข้อคำถามเริ่มจากข้อแรกนะครับ ระดับชั้นกับห้องครับให้นักเรียนกด drop down ครับเลือกห้องที่ตัวเองสังกัดครับ กรอกเลขที่นะครับโดยเลขที่จะต้องเป็นเลขที่ปัจจุบันด้วย ข้อที่3สำคัญนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลของนักเรียนครับโดยจะต้องระบุคำนำหน้าแบบตัวเต็มนะครับอย่างเช่นเด็กชายเนี่ยนะครับหลายคนชอบเขียนแบบดอจุดชอจุดนะครับ ก็ขอให้เขียนตามคำชี้แจงนะครับก็คือแบบตัวเต็มนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเว้นวรรคและนามสกุลครับ ข้อถัดไปนะครับก็คือนะครับข้อมูลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ โดยนะครับคำชี้แจงบอกว่าให้ใส่ตามลำดับต่อไปนี้ก็คือ 1 บ้านเลขที่ 2 ชื่อหมู่บ้านนะครับหรือเลขที่หมู่บ้าน 3 ตำบล 4 อำเภอ 5 จังหวัดและสุดท้ายคือรหัสไปรษณีย์ครับ เว็บก็จะกรอกตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็สุดท้ายก็ เลข ไปรษณีย์นะครับ ก็ตรวจสอบให้ดีนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ คำถามข้อต่อไปครับที่อยู่ปัจจุบันครับ คำว่าที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับนักเรียนต้องระบุลงไปนะครับโดยมันหมายถึง กรณีที่นักเรียนไม่ได้อาศัยอยู่ ที่บ้านนั้นจริงๆก็คือบ้านตามทะเบียนบ้านที่เรากรอกไปก่อนหน้านี้นะครับก็ให้นักเรียนใส่ที่อยู่ปัจจุบันลงไปแต่ถ้านักเรียนคนไหนอาศัยนะครับอยู่บ้านที่กรอกข้อมูลตามทะเบียนบ้านนักเรียนก็สามารถที่จะ Copy ข้อมูลด้านบนได้เลยนะครับอย่างครูเอฟก็จะ คัดเลือกข้อมูลด้านบนนะครับแล้วก็กด Copy เพื่อวางได้เลยครับ ตรวจสอบให้ดีครั้งหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพิกัดนะครับโดยจะอ้างอิงพิกัดละติจูดลองติจูดจากการปักหมุดในแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ เดี๋ยวครูจะพาพวกเรานะครับไปปักหมุดนะครับใน Google Map แล้วก็ Copy นะครับพิกัดมาเพื่อวางใน ตอบคำถามในข้อนี้นะครับเพื่อจะได้ส่งแบบสอบถามได้สมบูรณ์ครับตามมาครับ ครับสำหรับการปักหมุดแผนที่เพื่อเอาตำแหน่งพิกัดนะครับ ไปตอบในแบบสอบถาม นักเรียนก็จะต้องมีแอปพลิเคชันซะก่อนครับ โดยนักเรียนสามารถโหลดจาก Store นะครับของระบบปฏิบัติการมือถือได้เลยนะครับ เมื่อนักเรียนโหลดแอปมาแล้วนะครับ นักเรียนจะได้แอป Google Map นะครับ ของเควฟก็จะเป็นตัวนี้ครับ นักเรียนจิ้มเข้ามาครับ ก็จะพบกับหน้าตาของ Google Map นะครับ หลังจากนั้นครับให้เราเปิดสัญญาณ GPS นะครับ เพื่อที่จะระบุตำแหน่งของเราครับว่าเราอยู่ ที่ไหนนะครับ กรณีที่นักเรียนนะครับอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนักเรียนเปิด GPS นักเรียนก็จะพบที่บ้านเลย แต่ถ้านักเรียนไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ นักเรียนก็จะต้องค้นหาสถานที่ที่เราอยู่นะครับ อย่างเควฟตอนนี้เควฟอยู่บ้านครับเควฟก็จะเจอสัญญาณตัวเองอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่หลังคาบ้านพอดีหรือเปล่า เราลองเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ โดยการเปลี่ยนรูปแบบของแผนที่เป็นดาวเทียมครับ นี่นะครับ บ้านเควฟจะเป็นหลังคาสีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง GPS จะคลาดเคลื่อนหน่อยนะครับ เราก็กดจิ้มนะครับ เพื่อปักหมุดนะครับ เอาละครับ หลังจากนักเรียนปักหมุดนะครับ ไปบนหลังคาบ้านแล้วให้นักเรียนสังเกตด้านล่างนะครับ จะมีข้อมูลนะครับ แถบข้อมูลขึ้นมานะครับ ให้เราดึงนะครับ แถบข้อมูลด้านล่างขึ้นครับ สังเกตนะครับ สัญลักษณ์รูปปักหมุดนะครับ จะมีตัวเลขนะครับ อันนี้คือตัวเลขของพิกัดครับ ให้เรา Copy ตัวเลขอันนี้นะครับ เพื่อไปตอบในแบบสอบถามครับ กดคลิก1ครั้งครับ ก็จะเท่ากับการ Copy ครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Google Form นะครับ ที่เราได้กรอกข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ครับ เราก็เอาพิกัดเมื่อกี้มากดวางนะครับ ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักเรียนก็กดส่งได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ คุณครูที่ปรึกษาก็จะมีพิกัดนะครับ ในการทำแผนที่เยี่ยมบ้านของนักเรียน แล้วก็นะครับ มีแผนที่ในการที่จะเดินทางไปเยี่ยมบ้านของนักเรียนต่อไปครับ